ดินสำคัญต่อการเกษตรคือเป็นแหล่งธาตุอาหารของพืชทำให้พืชเจริญเติบโตและเป็นที่ยึดเหนี่ยวของรากพืช
ถ้าดินแน่นทึบส่งผลให้น้ำไม่สามารถผ่านลงไปในดินได้ พืชก็จะไม่สามารถรับสารอาหารต่างๆได้
ปุ๋ยมีความสำคัญเพราะว่าทำให้พืชเจริญเติบโต มีผลผลิตที่ดี เมื่อผลผลิตดี จะทำให้ชีวิตเกษตรกรดีขึ้นครับ
ดินและปุ๋ยเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการผลิตสินค้าเกษตร แต่ประเทศไทยต้องนำเข้าปุ๋ยเคมีส่วนใหญ่ถึง95%ประกอบกับปัญหาพื้นที่การเกษตร มีปริมาณอินทรีย์วัตถุต่ำทำให้โครงสร้างของดินไม่ดี ดินแน่นทึบ ส่งผลให้การใช้ปุ๋ยเคมีไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เกษตรกรส่วนใหญ่ใช้ปุ๋ยเคมีมากเกินความจำเป็นทำให้ต้นทุนค่าปุ๋ยเคมีสูง ในขณะที่เกษตรกรบางส่วน ใช้ปุ๋ยน้อยทำให้ผลผลิตต่ำ ดินเสื่อมโทรม กรมส่งเสริมการเกษตรเล็งเห็นปัญหาดังกล่าว จึงมอบหมายกองส่งเสริมการอารักขาพืช และจัดการดินปุ๋ยดำเนินงานด้านการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อลดต้นทุนการผลิต โดยในปี 2558 ได้จัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจำนวน 882 ศูนย์ใน 77 จังหวัด เพื่อเป็นหน่วยบริการด้านดินและปุ๋ยของชุมชน ที่บริหารจัดการโดยเกษตรกร เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนองค์ความรู้การใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตไปสู่ชุมชน โดยส่งเสริมการใช้ปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ดิน หรือปุ๋ยสั่งตัดร่วมกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพ รวมถึงเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่ช่วยสนับสนุนให้การจัดการดินและปุ๋ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อก้าวสู่การเกษตรแม่นยำ ทั้งนี้เพื่อยกระดับความรู้ด้านดินและปุ๋ย ให้แก่เกษตรกร ช่วยให้เกษตรกรสามารถจัดการดินและใช้ปุ๋ยได้อย่างถูกต้อง เพื่อลดต้นทุนการผลิต และเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน ซึ่งต่อมาในปี 2560 ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ได้เป็นเครือข่ายวิชาการด้านดินและปุ๋ย ของศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน องค์ประกอบของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนจะประกอบไปด้วย 1. สถานที่ตั้งศูนย์ และวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดำเนินกิจกรรม โดยสถานที่ตั้งศูนย์ควรตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน หรือบริเวณที่มีการคมนาคมสะดวก มีป้ายแสดงชื่อศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และมีพื้นที่เพียงพอสำหรับดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น ตรวจวิเคราะห์ดิน จัดการกระบวนการเรียนรู้ผสมแม่ปุ๋ย วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับใช้ในการดำเนินกิจกรรมของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนได้แก่ ชุดตรวจสอบดิน เพื่อตรวจหาค่า NPK และ pH หรือความเป็นกรดเป็นด่างในดินของหน่วยงานหรือสถาบันการศึกษาต่างๆ โดยต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของชุดตรวจสอบดินนั้นๆ ทั้งนี้กรมส่งเสริมการเกษตรได้สนับสนุนให้ใช้ชุดตรวจสอบดินของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ KU Soil Test Kit แผนที่ชุดดินระดับตำบล เพื่อให้สมาชิกและผู้มาเรียนรู้ได้ทราบว่าพื้นที่เพาะปลูกในตำบลประกอบด้วยชุดดินอะไรบ้าง และเพื่อใช้ประกอบการให้คำแนะนำปุ๋ยสั่งตัด สื่อความรู้ด้านดินปุ๋ย เช่น เอกสารและโปสเตอร์ความรู้ด้านดินและปุ๋ย เอกสารเผยแพร่ แผ่นพับ แผ่นหมุนการผสมปุ๋ยเคมีใช้เอง 2. สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน หรือศดปช โดยแนวทางการคัดเลือกสมาชิกจะต้องเป็นกลุ่มเกษตรกรที่มีความเข้มแข็ง หรือการรวมกลุ่มของเกษตรกรอย่างน้อย 20 ราย ที่มีความสมัครใจเข้าร่วมโครงการ และพร้อมจัดตั้งเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน และเป็นเกษตรกรที่มีต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีสูง มีเงินทุนหมุนเวียนภายในกลุ่ม เพื่อสามารถจัดหาแม่ปุ๋ย ให้สมาชิกได้ใช้ตามคำแนะนำ รวมทั้งสามารถจัดหาแหล่งสนับสนุนงบประมาณ เพิ่มเติมจากหน่วยงานอื่นๆ เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการดำเนินกิจกรรม และเพื่อขยายผลไปสู่เกษตรกรในชุมชนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก 3. คณะกรรมการบริหารศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน โดยเกษตรกรสมาชิก ร่วมกันคัดเลือกคณะกรรมการการบริหารเพื่อขับเคลื่อนและบริหารจัดการ ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และบทบาทภารกิจที่กำหนดไว้ ประกอบด้วย ประธาน รองประธาน เลขานุการ เหรัญญิก ประชาสัมพันธ์ กรรมการ และสมาชิกเป็นต้น โดยมีการแต่งตั้งเป็นลายลักษณ์อักษร กำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบอย่างชัดเจน รวมทั้งกำหนดคณะกรรมการฝ่ายต่างๆขึ้นมา เช่น คณะกรรมการฝ่ายบริการด้านดินและปุ๋ย ให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน คณะกรรมการรวบรวมความต้องการ และจัดหาแม่ปุ๋ยส่งมอบให้สมาชิก คณะกรรมการฝ่ายบริหารเงินทุนหมุนเวียน เป็นต้น 4. ทีมปฏิบัติการประจำศูนย์ โดยแบ่งหน้าที่แต่ละด้าน เช่น ด้านบริการตรวจวิเคราะห์ดิน และให้คำแนะนำการจัดการดิน และการใช้ปุ๋ยเบื้องต้น ด้านประชาสัมพันธ์ หลักสูตรการฝึกอบรมและกิจกรรมของศูนย์ ด้านประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งแหล่งทุนและวิชาการ ด้านการบันทึกรวบรวมข้อมูล ผลการวิเคราะห์ดิน และการให้คำแนะนำการใช้ปุ๋ยลดต้นทุน และด้านการจัดทำแปลงเรียนรู้ โดยคัดเลือกวิทยากรเกษตรกรในเทคโนโลยีแต่ละเรื่องเป็นต้น 5. แปลงเรียนรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ย เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ขยายผลเทคโนโลยีด้านดินและปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรสมาชิกชุมชนสพก.และแปลงใหญ่ 6. เงินทุนหมุนเวียนที่ได้จากการสนับสนุนของหน่วยงานต่างๆ เพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรม และเงินที่ได้จากการให้บริการต่างๆ เช่น การตรวจวิเคราะห์ดิน การจำหน่ายแม่ปุ๋ย การบริการให้ใช้พื้นที่ผสมปุ๋ย หรือค่าไฟฟ้าที่ใช้ในการผสมแม่ปุ๋ยตามคำแนะนำ รวมทั้งเงินจากการลงทุนของสมาชิก ซึ่งเงินทุนเหล่านี้จะมีการบริหารจัดการให้หมุนเวียนอยู่ในศูนย์ เพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรม ศดปช.ให้เกิดความยั่งยืน ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนมีแนวทางดำเนินกิจกรรมดังนี้ 1. การจัดประชุมสมาชิกอย่างน้อยปีละ 3 ครั้ง เพื่อให้สมาชิกได้มีโอกาสพบปะกัน เพื่อมอบหมายการดำเนินงานในศูนย์ ทบทวนแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ด้านดินปุ๋ย วางแผนการดำเนินงานและพัฒนางานด้านดินปุ๋ยกำหนดหลักสูตร แผนการเรียนรู้ด้านดินปุ๋ย โดยการประชุมแต่ละครั้งควรกำหนดเป็นวาระการประชุม และควรมีการจดบันทึกการประชุม 2. การจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอ ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัด จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับสมาชิกศดปช.ตามหลักสูตรที่ร่วมกันกำหนด หรือตามความเหมาะสมของสถานการณ์ เช่น แลกเปลี่ยนประสบการณ์และผลการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน 3. การบริการตรวจวิเคราะห์ดิน แปลผล และให้คำแนะนำการจัดการดิน และการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินให้แก่สมาชิกชุมชน 4. การจัดทำแปลงเรียนรู้และจุดสาธิต เพื่อเป็นจุดถ่ายทอดเทคโนโลยีขยายผลการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต ทั้งการจัดการดิน การใช้ปุ๋ยเคมีร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ วัสดุอินทรีย์ และปุ๋ยชีวภาพตามความเหมาะสมกับชนิดพืชและสภาพพื้นที่จัดทำแปลงเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีการจัดการดินและปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิต เปรียบเทียบกับแปลงที่เกษตรกรปฏิบัติตามวิธีของเกษตรกร เพื่อเห็นความแตกต่างของต้นทุนการผลิตและผลผลิตรวมทั้งความแตกต่างในแง่อื่นๆ เช่น ความแข็งแกร่ง ความทนทานต่อโรคแมลงของต้นพืช โดยทั้งสองแปลงต้องมีการปฏิบัติแบบเดียวกัน ยกเว้นเฉพาะเรื่องการจัดการดินและปุ๋ยที่แตกต่างกัน และมีป้ายแสดงข้อมูลการจัดทำแปลงเรียนรู้อย่างละเอียด เพื่อให้เกษตรกรสมาชิกและเกษตรกรอื่นๆในชุมชนได้ศึกษาเรียนรู้และติดตามผลที่เกิดขึ้น ทั้งนี้เกษตรกรเจ้าของแปลงควรมีส่วนร่วมในการบันทึกข้อมูลในแบบบันทึกข้อมูล เพื่อใช้ประโยชน์ในการถ่ายทอดเทคโนโลยี และประชาสัมพันธ์ขยายผลไปสู่เกษตรกรรายอื่นๆ ให้เกิดการยอมรับและนำไปปฏิบัติ จุดสาธิตหรือฐานเรียนรู้ ควรมีการจัดทำเพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านการจัดการดินและการใช้ปุ๋ย เช่น จุดสาธิตการทำปุ๋ยหมักหรือน้ำหมัก จุดสาธิตการตรวจวิเคราะห์ดินจุดสาธิตการผสมปุ๋ยใช้เองเป็นต้น 5. การรวบรวมความต้องการแม่ปุ๋ยของสมาชิกแต่ละราย และจัดหาส่งมอบให้สมาชิกได้ใช้ตามคำแนะนำ และสามารถให้สมาชิกใช้สถานที่เช่ายืมอุปกรณ์ในการผสมปุ๋ย เพื่อทุ่นแรงและอำนวยความสะดวกได้ 6. การดำเนินงานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ให้เป็นแหล่งบริการด้านดินและปุ๋ย และสามารถบริหารจัดการให้เกิดความยั่งยืน ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ประธานและคณะกรรมการศูนย์ต้องมีความเข้มแข็ง สมาชิกเองก็ต้องให้ความร่วมมือร่วมใจ มีการกำหนดข้อตกลง กฎระเบียบ มีการประชุมสม่ำเสมอ มีการแบ่งบทบาทหน้าที่และทีมปฏิบัติงานอย่างชัดเจน เช่น มีวิทยากรให้ความรู้ประจำศูนย์ มีทีมตรวจวิเคราะห์ดิน ทีมหารายได้เข้าศูนย์ ทีมประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของศูนย์ผ่านสื่อต่างๆในชุมชน เช่น วิทยุชุมชน หอกระจายข่าว หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น การออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ เพื่อให้เกิดการขยายผลการใช้ปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนการผลิตไปสู่ชุมชน สพก.และแปลงใหญ่เพิ่มมากขึ้น และเพื่อให้หน่วยงานในท้องถิ่น เห็นประโยชน์ของการดำเนินงาน และให้การสนับสนุนงบประมาณหรือวัสดุอุปกรณ์ เพื่อดำเนินกิจกรรมได้อย่างยั่งยืน รวมทั้งมีการบริหารจัดการให้มีเงินทุนหมุนเวียน ทั้งโดยสนับสนุนให้มีการระดมทุน โดยการลงหุ้นของสมาชิก และมีการปันผล และบริหารจัดการงบประมาณที่ได้รับสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการเกษตร และหน่วยงานราชการอื่น ให้มีส่วนกลับคืนมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน นอกจากนั้นควรเขียนโครงการขอสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติม จากงบประมาณของจังหวัด รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่น เช่น องค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อการพัฒนางานด้านดินและปุ๋ย และขยายผลการจัดการดินและใช้ปุ๋ย เพื่อลดต้นทุนการผลิต และยังสามารถหารายได้เพิ่ม จากการคิดค่าบริการ เช่น การให้บริการเก็บตัวอย่างดิน บริการตรวจวิเคราะห์ดิน การจำหน่ายแม่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ ปัจจัยการผลิตให้แก่สมาชิก ทั้งนี้เพื่อให้มีเงินทุนหมุนเวียน มาจัดหาแม่ปุ๋ยให้สมาชิกได้ใช้ตามคำแนะนำ และรวมถึงปัจจัยการผลิตอื่น โดยอาจให้สมาชิกนำปุ๋ยไปใช้ก่อน และเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว จึงนำเงินมาจ่ายคืนพร้อมดอกเบี้ยเล็กน้อย เพื่อเป็นรายได้เข้าศูนย์ต่อไปอีกทางหนึ่งด้วย 7. การติดตามประเมินผล โดยผลการดำเนินงานของสมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน จะมีการบันทึกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของสมาชิก เช่น ข้อมูลการวิเคราะห์ดิน คำแนะนำการใช้ปุ๋ย การนำเทคโนโลยีการใช้ปุ๋ยเพื่อลดต้นทุนการผลิตไปปฏิบัติ ข้อมูลการใช้ปุ๋ย ต้นทุนค่าปุ๋ยผลผลิต การดำเนินงานในแปลงเรียนรู้ และการบริการด้านต่างๆ รวมทั้งมีการจัดระดับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน โดยใช้เกณฑ์การประเมินตามที่ส่วนกลางกำหนด เพื่อได้แนวทางในการพัฒนายกระดับศดปช.ให้สามารถเป็นหน่วยงานบริการด้านดินและปุ๋ยของชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน จากการดำเนินงานของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนทำให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการจัดการดินและการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้อง สามารถลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี ได้รับผลผลิตเพิ่มขึ้น และยังช่วยทำให้ต้นพืชแข็งแรง ทนทานต่อการเข้าทำลายของศัตรูพืชทำให้ลดการใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชด้วย และทำให้ทรัพยากรดินได้รับการอนุรักษ์ และบำรุงรักษาให้มีความสมบูรณ์ สามารถผลิตพืชผลที่มีคุณภาพได้อย่างยั่งยืน